ใจกดตะกร้าได้เลยนะคะคุณกดตะกร้าได้เลยนี่แบบกระปุกเดี๋ยวปักให้จะเป็นอันนี้ค่ะ89 บาทจะเป็นอันนี้ มีไหมเอ่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าอยากลองก่อนแนะนำอันนี้ที่ปักหมุดนะคะ89 บาท จะเป็นแบบกระปุกค่ะ สนใจก็กดตะกร้าได้เลยนะจ๊ะกดตะกร้าได้เลย โอ้ยร้อนมาก ร้อน สวัสดีครับ FC ครับขอบคุณค่ะขอบคุณพี่โยนะคะส่งดอกกุหลาบให้ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณสำหรับดอกกุหลาบนะจ๊ะ ถูกกว่าร้านอื่นขอบคุณค่ะอันนี้มันจะเป็นแบบ แต่ถ้าใครที่แบบเคยทานเคยสั่งแล้วแนะนำให้ซื้อแบบนี้ นี่ ได้เยอะมากคุณ419 บาทอันนี้419 บาทนะคะเสียงจักจั่น อยู่บ้านนอก น้ำพริกแซ่บจริงค่ะกินแล้วหยุดไม่ได้เลยขอบคุณค่ะใครสนใจกดตะกร้าได้เลยนะคะ ใครสนใจกดตะกร้าได้เลยนะจ๊ะกดตะกร้าและสั่งได้เลยจ้า มีคนบอกว่าถ้าลาวงการจะไลฟ์อยู่ไหมก็นี่ไงไลฟ์อยู่นี่ นี่ไงก็ไลฟ์อยู่นี่ไงนี่แหละ ไม่ได้ตายค่ะยังอยู่ แค่ไม่ได้ทำงาน ในหน้าจอทีวีเฉยๆค่ะไม่ได้ทำงานประจำ ทำเองทุกขั้นตอนค่ะทำเองทุกขั้นตอนค่ะหอมกระเทียมเจียวเองนะคะกากหมูเจียวเอง ไม่อยากกินให้ดูเพราะว่าถ้ากินแล้วมันจะหยุดไม่ได้มันอร่อยมาก นี่เป็นแบบกระปุกนะคะ89 บาทจ้าอันนี้เป็นแบบกระปุกนะจ้า89 บาท น่ารักมากครับขอบคุณค่ะชื่อพี่อะไร พี่อะไรคะชื่ออะไร ทักทายกันได้นะจ๊ะทุเรียนเป็นลูกๆมาช่วงไหนปีหน้าเลยค่ะ ทุเรียนลูกต้องรอปีหน้ามันหมดฤดูกาลไปแล้วค่ะ โรยยำขนมจีนคือสุด เห็นไหมอันนี้คนที่เคยซื้อไปจะรู้419 บาทค่ะ500 กรัม419 บาท500 กรัมคุณดูสิคุณดูเครื่องน้ำพริกคุณดูน้ำพริกสิ ดูน้ำพริกดูเครื่องน้ำพริกสิคะตอนบ่ายสั่งหนังไก่และตาแดงเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีครับอาจารย์ท่านอะไรเนี่ย นมัสการค่ะท่าน นมัสการเจ้าค่ะชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะทุกคนก็เลยแบบ <coughs> ที่จันทบุรีมีร้านไหนขายบ้างถ้าอยู่จันทบุรีมาซื้อที่บ้านเลยก็ได้ค่ะ มาซื้อที่บ้านเลยก็ได้ค่ะ มันไกลไปใช่ไหมมันไม่ดูดเสียงใช่ไหม มันไกลไปใช่ไหมคะมันก็เลยแบบไม่ดูดเสียง โอนเรียบร้อยค่ะรอกินอันนี้ซื้อที่ไหนคะ ซื้อที่ไหนคะคุณพี่ คุณพี่ซื้อที่ไหนคะ ซื้อในแอปไหนเอ่ย สวัสดีค่ะพี่แพรรี่อ่านหนูสักเม้นเธออ่านแล้วจ้า อ่านแล้วจ้าเดี๋ยว มันมีตั้งค่าเสียงไหมอ่ะ มันมีไหมอ่ะ ไม่มีนะ ไม่มี ในตะกร้าเลยค่ะขอบพระคุณค่ะเอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นให้หนูเห็นนะปกติถ้ามันมีคนสั่งมันจะขึ้นเนาะ มันจะขึ้นนะคะปกติถ้าสั่งปุ๊บมันจะขึ้นเลย มันจะแบบมันจะเขียนให้ดูนะว่า ไม่เผ็ดนะคะน้ำพริกไม่เผ็ดกินเล่นได้สบายไม่อยากแกะแกะแล้วเดี๋ยวกินไม่หยุด มันอร่อยมากคุณดูสิคะ กากหมูชิ้นใหญ่มากกากหมูชิ้นใหญ่มากดูค่ะ ดูค่ะ ทุเรียนทอดก็มีนะคะทุเรียนทอดเมืองจันทร์นี่ แผ่นใหญ่ทุเรียนทอดเกรด A เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะมันจะเป็นอันนี้ค่ะทุกคน นี่ ถุงใหญ่ ทุเรียนทอดเกรด A ถุงใหญ่ แผ่นใหญ่เกรด A ไม่ใส่สารไม่ใส่สีนะคะไม่เก็บค้างปีค่ะ ทอดจากเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้นะคะดูชิ้นดูชิ้น ดูชิ้นทุเรียนทอดค่ะ ดูค่ะ น่ากินเวอร์ มีคนบอกว่าในTikTok ลดราคาเยอะมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ สำหรับลูกค้าใหม่ลดเยอะมากเลยนะคะในตต แอดมินบอกว่าใน TikTok ลดเยอะมากกดตะกร้าเลยค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่นะคะลดกันแบบ <coughs> ลดให้เยอะมาก น้ำพริกกากหมูเหลือแค่239 บาทเองใครเป็นลูกค้าใหม่ นี่ คุณ ใครเป็นลูกค้าใหม่เธอทำไมลดเยอะขนาดนี้เธอ สั่งแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะเอ๊ะปกติถ้ามันมีคนสั่งมันจะขึ้นหน้านี้นะทำไม ของหนูมันไม่ขึ้นไม่รู้นะปกติมันจะขึ้นนะ <coughs> มันจะขึ้นมันจะขึ้น เวลามีคนสั่งออเดอร์นะปกติ สวัสดีค่ะคุณแพรรี่สวัสดีค่ะสนใจอะไรสั่งได้เลยนะคะคุณค่ะสนใจอะไรสั่งได้เลยนะจ๊ะ <coughs> โดยเฉพาะน้ำพริกถ้าซื้อ น้ำพริกถ้าซื้อแนะนำให้ซื้อแบบถุงนี้นะคะ419 บาท419 บาท419 บาทกดตะกร้าและชำระเงินเลยค่ะกดตะกร้าและชำระเงินเลยค่ะเห็นว่าขึ้นอยู่นะคะเอ๊ะทำไมของหนูมันไม่เห็นนะเพราะอะไรอะ ทำไมของหนูมันไม่เห็นวะ เธอของดิฉันทำไมมันไม่เห็นนะมันเป็นเพราะอะไรอะ แปลกมากเธอ ทำไมมันไม่เห็นนะ เคยซื้อน้ำพริกจ่ายแค่30 บาทอ๋อเลิศ ทุกคนดิฉันขอใส่ผมได้ไหม ไม่ได้ลกไป ไม่ใส่ละอย่างนี้แหละ เคยซื้อน้ำพริกแพรรี่จ่ายแค่30 บาทเห็นค่ะเห็นว่ากำลังซื้อเอ๊ะทำไมของดิฉันมันไม่ขึ้นวะ ปกติมันจะขึ้นว่ากำลังซื้อนะคะขอบพระคุณแล้วกันนะคะคุณขา ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ กดตะกร้าและชำระเงินได้เลยกดตะกร้าและชำระเงินได้เลยสวยใสมากขอบพระคุณค่ะ <coughs> วันนี้เจอกันในลุคแพรรี่สาวน้อยบ้านนานะจ๊ะ อันนี้419 บาทขายดีมากนะคะคุณขา วันนี้ออเดอร์เยอะมากออเดอร์เยอะจริงๆในเพจนะคะคุณเพราะว่าไลฟ์วันแรก ขายวันแรกก็คือแบบ ออเดอร์เยอะ ไม่มียังไม่มีบริการสั่งขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยรักกันจริงต้องเป็นแบบนี้นะคะรักกันจริงต้องอุดหนุนกัน แม่อยู่ไหนคะ อยู่บ้านค่ะยังอยู่บ้านนะคะ หน้าที่ของดิฉันก็คือตอนนี้ก็คือหน้าที่ของดิฉันก็คือ ขายของค่ะ เป็นแบบแม่ค้าแม่ใจนะจ๊ะขายของไป ไม่ได้เลยอะ กินน้ำเต้าหู้นะคะคุณ เมื่อเย็นเจอคุณพ่อแพรรี่แว้นมาในตลาดท่าใหม่ด้วยอ๋อเหรอคะ เหรอคะ น่าจะไปซื้ออะไรหรือเปล่าพ่อชอบไปซื้อของซื้ออะไรนะคะคุณ ทุกคนเห็นอยู่เนาะแสงโอเคไหมอะ เพราะว่าปิดไฟแก้วสวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ดื่มอะไรครับ เธอบ้านนอกมันดีมาก ให้ดิฉันฟังเสียงจิ้งหรีดดีกว่าฟังเสียงรถนะ อยู่กรุงเทพนอนคอนโดก็คือตอนกลางคืนนะมันมีพวกชอบแว้นรถแม่นแม่นดังขึ้นมาถึงคอนโด <coughs> อยู่ตรงวิภาวดีอ่ะ ฟังเสียงอันนี้ดีกว่าเสียงจิ้งหรีดจักจั่นอะไรเงี้ยมีความสุข สวัสดี555คนคุณนี่น้ำพริกตาแดงเดี๋ยวปักหมุดให้อันนี้ค่ะคุณ อันนี้เลยจ้า นี่ ตาแดง น้ำพริกตาแดง เนี่ยดูเยอะขนาดไหนคุณเนี่ย500 กรัม500 กรัม300 บาท5 ขีดน้ำพริกตาแดงขายดีมากนะคุณ เนี่ยดูเยอะมาก และแบบสูตรเข้มข้นนะคะน้ำพริกตาแดงของดิฉันเป็นน้ำพริกแบบเข้มข้น กดสั่งในแอปสีฟ้าไปแล้วใช่ไหมคะโอนแล้วด้วยขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวจัดส่งพรุ่งนี้เลยค่ะ พรุ่งนี้จัดส่งสินค้านะคะคุณลูกค้าค่ะ <coughs> สินค้าจัดส่งพรุ่งนี้นะคะกำลังย้ายถิ่นฐานไปอยู่ระยองเพราะต้องการบรรยากาศแบบนี้เบื่อกทมสุดทุเรียน200กรัมถุงใหญ่ใช่ไหมใช่ค่ะคุณพี่อร่อยมากคุณพี่โอ้ยไม่อยากจะเมาเธอ คุณพี่ไม่อยากจะเมาเธอดูชิ้นสิ นี่ ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มากไม่อยากจะเมา ไม่อยากจะเมา อยากให้ซื้อค่ะ ดูชิ้นใหญ่มาก นี่ค่ะ ทุเรียนทอดหมอนทองเนื้อทุเรียนหมอนทองนะคะแผ่นใหญ่เกรด A ไม่ใส่สารไม่ใส่สีไม่เก็บค้างปีค่ะ กดสั่งได้เลยจ้า นี่ ดูค่ะ ดูค่ะดูค่ะ เห็นป่ะ แผ่นใหญ่เธอ อยู่ระยองอยากกินทุเรียน ทำไมเงียบสงบจริง อยากซื้อก็โอนตังไม่เป็นอ้าวทำไมล่ะคะคุณพี่ ทำไมโอนเงินไม่ได้เหรอคะเป็นเพราะอะไร ทำไมโอนเงินไม่ได้คะเป็นเพราะอะไร <coughs> ทำไมโอนเงินไม่ได้เอ่ย อากาศดีมากบ้านนอก บ้านนอกอากาศดีมาก บอกแค่นี้แหละ แพรรี่ช่วยหลีเสียงจิ้งหรีดหน่อย แม่นอนอ่ะเลยไม่อยากเปิดไฟเดี๋ยวเปิดไฟเพิ่มนะคะนิดนึง ช่วงนี้ฝนตกบ่อยสบายใช่ค่ะหลับสบายเลยค่ะคุณขา ทุกคน นี่น้ำพริกตาแดงนะน้ำพริกตาแดงจะเป็นอันนี้นะเธอ น้ำพริกตาแดงหอมมากใช่สูตรป้าอารีน้ำพริกตาแดงหอมมากจริงค่ะสูตรป้าอารีบายป้าอารีอร่อยนะคะ ฝนตอนนี้ฝนตกไหมไม่ตกแล้วค่ะ ส่งกี่วันครับอยู่ต่างจังหวัดส่งเร็วค่ะไม่ต้องห่วงค่ะเผ็ดมากไหมไม่เผ็ดมากค่ะน้ำพริกตาแดงอร่อยมาก เธอน้ำพริกตาแดงอร่อยมากฉันบอกเลยจริงๆลองซื้อไปทานเถอะ กินกับข้าวคลุกข้าวได้ดีมาก แป๊บนึง ชอบอยู่กับความมืด เธอ ฟรีค่าส่งใช่ค่ะใช่ค่ะ น้ำพริกตาแดงมี2ไซส์นะคะถ้าเป็น3ขีดอันนี้ถ้าเป็น3ขีดเนี่ยนะคะ180 บาท ถ้าเป็น500กรัมอันนี้ ถ้าเป็น500กรัมอันนี้ ราคา300 บาทค่ะ300 บาท ทุกคน อยู่คนเดียวใช่ไหมจริงอยู่บ้านอยู่กับแม่อยู่พ่ออยู่ค่ะแต่ว่าเขานอนแล้ว คนต่างจังหวัดเนี่ยนะคะคูณ2 ทุ่มนอนแล้วเงียบสงบ จริง2 ทุ่มเขานอนกันแล้ว มีแต่ดิฉันเนี่ยแหละยังไม่อยากนอน ก็เลยแบบมานั่งไลฟ์ก่อนขายของ นะคะคุณ กินน้ำ สบายดีไหมครับอาจารย์สบายดีมากๆค่ะ สบายดีมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะสบายดีมากๆเลยค่ะ ไม่มีความทุกข์อะไร ไม่มีความทุกข์อะไรค่ะมีความสุข อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวมีความสุขอยู่กับหมา กับแมวและอยู่กับน้ำพริกแพรรี่ค่ะ แบบถุงกดเลยจ้าแบบถุงเด็กๆหลับสบายเลยข้างหลังใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่กับมะลิอยู่กับชาดำ สุขสันต์วันเกิดขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กินน้ำเต้าหู้ร้อนๆ ก่อนนอนจะได้หลับสบายนะคะสั่งทุเรียนทอดถุงใหญ่ไปแล้วได้ส่วนลด45 บาทหู ทำไมได้เยอะจังอ่ะ อันนี้นะ นี่นะทุเรียนทอดถุงใหญ่ ทำไมได้ส่วนลดเยอะจังคะเป็นลูกค้าใหม่เหรอคะเป็นลูกค้าใหม่ TikTok ไหม เป็นลูกค้าใหม่ TikTok ไหมคะทำไมได้ส่วนลดเยอะจังอ่ะ เฮ้ยเลิศอ่ะ อันนี้ค่ะทุเรียนทอดถุงใหญ่เกรด A สั่งเลยค่ะ สั่งเลยค่ะสั่งเลยค่ะ ถุงใหญ่เกรด A ทุเรียนทอดน่ากิน ดิฉันไม่โมเมนะครับคุณขาลองสั่งทุเรียนทอดดิฉันไปกินแล้วคุณจะติดใจมากเพราะว่าดิฉันขายทุเรียนทอดเกรด A ทุเรียนทอดเกรด A ค่ะ วันอาทิตย์ไม่แน่ใจว่าเป็นพี่แพรรี่หรือเปล่าเดินซื้อของที่ห้างไหนคะพี่ตูมตามขาห้างไหนเอ่ย ห้างไหนเจอที่ไหนเอ่ย ห้างไหนเอ่ย ใช่ทุเรียนทอดอร่อยจริงขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกลีลาวดีนะคะใครไม่ซื้อของก็สามารถ support โดยการส่งดอกกุหลาบให้ได้นะจ๊ะ <coughs> โลตัสใช่ค่ะโลตัสไปกับแม่ซื้อของใส่บาตร ไปกับแม่ค่ะ ไปกับแม่ คุณแพรรี่พูดถึงผู้หญิงที่สอบเรียน9คือต้องเรียนด้วยไหมเรียนสิคะดิฉันรู้จักเลยสุกัญญาเป็นรุ่นน้องดิฉัน <coughs> เค้กเมื่อวานอร่อยไหมอร่อยมากค่ะแต่กินนิดเดียวไม่กล้ากินเยอะนี่ยังแช่ไว้ในตู้อีก2ก้อน แช่ตู้ไว้ค่ะ2ก้อนขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบแล้วก็ mini heart นะคะ นอนกี่ทุ่มเรื่อยๆเลยวันนี้ขายน้ำพริก วันนี้ขายน้ำพริกกับทุเรียนทอดอันนี้เป็นทุเรียน <coughs> อันนี้เป็นทุเรียนทอดนะคะ ถ้าอยากจะซื้อไปลองทานก่อนก็ ซื้อแบบกระปุกไปลองทานก่อนได้นะคะถ้าจะแบบลองทานอะไร อันนี้เป็นแบบกระปุกค่ะนี่ อร่อย เธอ สวัสดีครับสวัสดีพี่วุฒิค่ะ หนูติดตามตั้งแต่ตอนพี่บทขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ขายหลายอย่างเลยค่ะคุณพี่วันนี้มีน้ำพริกแล้วก็น้ำพริกมี2อย่างนะคะมีน้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาแดงมี2ไซส์เห็นปะ นี่ให้ดู <coughs> ให้ดูว่าขนาดมันต่างกันข้างล่างนี่ก็คือ5ขีดนะคะ500กรัม400 500กรัม300 บาทนะคะข้างบน3ขีด180 บาท แบรนด์แพรรี่น้ำพริกตาแดงทำเองนะคะ ของที่ขายไม่มีของที่รับมาเลยนะคะเป็นของที่คือ ทำเองทั้งหมด ทำเองหมดทุกอย่าง ทำเองหมดทุกอย่างนะคะ ไม่มีรับมาขายอะไรอย่างนี้ไม่เอาจ้า ไม่เอาจ้า นี่ ถุงใหญ่อันนี้ถุงใหญ่นะคะ นี่419 บาทค่ะถุงใหญ่มาก น่าทานมาก419 บาทกดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าชำระเงินกดตะกร้าชำระเงินเลยค่ะ รีบสั่งนะคะจะได้รีบส่งจะได้ส่งพร้อมๆกันกับที่ของที่สั่งในอีกแอปหนึ่ง วันนี้ออเดอร์เยอะมากอ่ะไม่เชื่อดิฉันให้ดู ดิฉันไม่ได้โมเมนะคะถ้าดิฉัน <coughs> ถึงบอกไงว่าดิฉันออกจากวงการดิฉันไม่ได้กังวลนะคะดิฉันขยันไม่อดตายค่ะความขยันไม่ทรยศใครเก็บได้เป็นเดือนค่ะอยู่ในตู้เย็นยิ่งอร่อย คุณดูนะคะคุณดูนะคะขออนุญาตนะคะคุณดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะวันนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ออเดอร์น้ำพริกทั้งนั้นเลย นี่ค่ะที่เป็นรูปพริกเนี่ยออเดอร์น้ำพริกทั้งนั้นเลยนะคะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตลูกค้านิดนึงนะคะ